สบายดีเจ้าบักโม่บักแตกเนาะอันนี้คือค่อยจะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตตอนที่ค่อยยังน้อยให้ฟังเนาะเพราะว่าค่อยอั่นเกิดมาบ่ได้โรยด้วยกอบกุหลาบเด้อเจ้าเด้อเกิดมาด้วยความจนเนาะเจ้าเนาะหาเช้ากินค่ำเพราะว่าแม่ค่อยน่ะเลี้ยงค่อยมาลูกห้าคนเนาะบ่มีพ่อเนาะเจ้าเนาะแม่ค่อยลำบากหลายเจ้าเนาะหาเช้ากินค่ำเนาะเฮาเนาะก็คือ แม่ค่อยจะบ่ค่อยมีเวลาอยู่นำค่อยดอกส่วนหลายจะไปเฮ็ดเวียกเนาะตอนเฮายังน้อยที่ค่อยจำความได้เนาะก็คือส่วนหลายแม่ค่อยจะไปเฮ็ดเวียกมากกว่าไปหาหน่อบุญหน่อสารเนาะหน่อไม้หน่อตอกเนาะบางทีก็เอาไปหาข้าวเฮือนนั้นเฮือนนี้เนาะเพราะว่าถ้าค่อยเกิดมาก็คือลำบากมาแต่เกิดเจ้าอดมื้อกินมื้อเนาะบ่มีดอกคำว่าที่จะมีดินเป็นของตัวเองบ่มีไร่นาตะกะก็บ่มีเนาะตอนยังน้อยเนาะแม่ค่อยสู้ทนเลี้ยงลูกมาตั้งห้าคนเนาะแม่เคยแม่ค่อยเคยเว้าให้ฟังว่าตอนค่อยยังน้อยน่ะมีคนมาขอค่อยไปอยู่นำเนาะแต่แม่ค่อยบอกว่าถึงจะบ่มีกินก็บ่ยอมเอาลูกให้ไผเนาะเพราะว่ามีอ่าผู้หญิงกับผู้ชายคนหนึ่งจุกเจ้าบ่มีลูกหั้นนะแล้วจุกเจ้ามาอ่าเห็นแม่ค่อยแบบซี้นะมีลูกหลายแม่อันคนที่มาขอไปเลี้ยงนั้นแล้วอยากอะไรค่อยไปเลี้ยงว่าซี้นะแล้วแม่ค่อยละเว้าว่า ถึงจะค่อยบ่มีว่าซี้นะละเว้าเนี่ยแต่ค่อยก็บ่เอาลูกให้ไผถึงจะลำบากอดมื้อกินมื้อแม่ค่อยก็สิเลี้ยงค่อยแบบซี้นะตอนนั้นเนาะตอนนั้นน่ะน้องค่อยก็ยังบ่ทันละเกิดเนาะน้องชายค่อยยังถือผ้าอยู่คนหนึ่งอะเนาะคนหนึ่งก็แม่ค่อยยังถือผ้าอีกคนหนึ่งก็อ่าเกิดแล้วว่าซี้นะค่อยเป็นคนที่สองเนาะว่าซี้นะแล้วบัดนี้แล้วคนที่มาเว้าเอาค่อยไปนะแล้วเว้าว่าเจ้าก็มีลูกหลายว่าซี้นะค่อยแล้วค่อยเป็นอันสองผัวเมียแล้วเป็นคนที่บ่มีลูกนะเฮ็ดจั่งใดก็บ่มีลูกนะเขาเอิ้นว่าเป็นแม่ม่ายเนาะแม่นบ่ถ้าเฮาบ่มีลูกคือเฮาเออเป็นแม่ม่ายแม่นบ่แล้วบัดนี้เราแล้วอยากได้อยากมาขอเด็กน้อยมาขอค่อยเนี่ยไปอยู่นำว่าซี้นะเราสิเลี้ยงให้ดีเลี้ยงค่อยนะให้ดีแม่ค่อยเว้าซี้แต่แม่ค่อยบอกว่าบ่ให้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ให้เนาะเพราะว่าถึงจะบ่มีค่อยก็บ่ยอมเอาลูกให้ไผเราเว้าซี้แหละแม่ค่อยเว้าจั่งซี้เนาะแล้วบัดนี้ อ่า แล้วสองเมียก็ลงออกจากเรือนไปเนาะ แล้วบอกว่าถ้ามื้อใดแบบซี้นะสองเมียนั้นเว้าว่า ถ้ามื้อใดเจ้าพร้อมนะ เจ้าไปหาข้อยได้เด้อข้อยยินดี ที่จะเอาลูกเจ้าไปเลี้ยงนะ เลาเว้าซี้เนาะข้อยสิเลี้ยงดีอ่าคือให้ดีให้อยู่ดีกินดีแม่ข้อยมันอันคนที่เว้ากับแม่ข้อยแบบซี้นะ แบบซี้แม่ข้อยเลยเว้าว่าข้อยจะบ่มีทางไปหาเจ้าอีกเลาเว้าซี้แหละเพราะว่าข้อยจะบ่ยอมเอาลูกข้อยให้เจ้าเลาเว้าซี้เนาะ บาดนี้เนาะ นอกจากนั้นมาแม่ก็ข้อยก็เลี้ยงลูกมาห้าคนเนาะ เนาะ เราก็ไปขออยู่ดิน จุกเจ้าคนอยู่ในบ้านน่ะขออยู่ดินจุกเจ้าเพราะเราบ่มีดินอยู่เนาะ ก็มีอ่าพี่น้องบ้างชาวบ้านบ้างมาปลูกเรือนให้อยู่เป็นกระตูบน้อยๆนะเจ้า แล้วบาดนี้เนาะ ไร่นาตากาเราก็บ่มีเนาะแม่ข้อยก็จะไปรับจ้างเนาะ หาเงินเนาะสมัยก่อนพระจ้างวันละแปดสิบบาทหรือหกสิบบาทเนาะสมัยก่อนตอนข้อยยังน้อยเนาะข้อยก็จำความได้เนาะ แล้วบาดนี้พอข้อยเฮ็ดเวียกมาตั้งแต่อายุข้อยห้าปีหกปีพู้นใดเจ้า แล้วบาดนี้ เขาจ้างหยังก็ไปเบิดแบบซี้นะเขาจ้างหยังไปทุกทุกอย่างขอให้มีคนจ้างหั้นนะ แล้วบาดนี้แล้วข้อยอะเห็นแม่ข้อยลำบากเวลา เวลากินข้าวเนาะ เวลากินข้าว แม่ข้อยก็จะมักเอาให้ลูกตักมาให้ลูกกินแม่ก็บอกแม่ก็บอกว่า แม่ข้อยน่ะ เวลากินข้าวเนาะ แม่ข้อยก็จะมักเอาตักกับข้าวมาให้ลูกกินเนาะตอนนั้นข้อยก็ยังน้อยข้อยจำความได้ประมาณห้าปีเนาะ แล้ว เอื้อยข้อยอีกข้อยมีเอื้อยคนหนึ่งเนาะเอื้อยกกเนาะข้อยเป็นลูกคนที่สองเนาะ แล้วเวลากินข้าวแบบซี้นะเนาะแม่ข้อยก็สิตักกับข้าวมาให้ลูกกินก่อนแบบซี้นะแล้วแม่ก็บอกว่าแม่กินแล้ว อั่นให้อั่นให้ลูกกินซะแบบซี้นะ แต่ข้อยรู้ว่าแม่ข้อยหั้นยังบ่ได้กินข้าวนะแต่แล้วย้านลูกอั่นบ่ได้กินลูกบ่อิ่มแบบซี้นะ เลาก็ให้ลูกกินเบิด แล้วบาดนี้พากันเมียนพะเคาะพะข้าวเนาะ แม่ข้อยก็ ก็มานั่งกินของที่เหลือแบบซี้นะ แต่แต่เลาสิกินบ่ให้ลูกเห็น มีหลายครั้ง ที่ข้อยน่ะ ไปจอบเบิ่งเนาะไปจอบเบิ่งแม่ข้อย แล้วแม่ก็แล้วข้อยเนี่ยเห็นแม่ข้อยไห้เนาะมันมีความรู้สึกเจ็บปวดแบบเราไปหากินมาว่าซี้นะเราได้น้อยว่าซี้เราก็สิให้ลูกกินก่อนแล้วเราก็สิกินตามหลังเราบอกว่าเรามีแต่คำเว้าคำว่ามีแต่คำว่าเออให้ลูกกินก่อนเดี๋ยวแม่ค่อยกินตามหลังเนาะแบบซี้นะทุกๆครั้งหรือว่าแกอิหยังก็ตามเนาะแต่ยากยากที่ถ้าข้อยจะได้กินไข่เนาะเพราะข้อยบ่มีเงินที่จะซื้อกินเนาะส่วนหลายข้อยก็จะได้กินแกงหน่อไม้หน่อโต๊ะแกงแจ่วบักเผ็ดแจ่วเกลือว่าซี้เนาะสมัยก่อนเราบ่มีฮอดเรือนอยู่บ่มีฮอดดินปลูกเรือนบ่เอาง่ายเรือนที่ข้อยอยู่คือเป็นกระต๊อบหั้นแหละเนาะที่อั่นถ้ามันพี่น้องเพิ่นปลูกให้อยู่เนาะขออยู่เพิ่นเฮาก็อยู่ดินเพิ่นเฮาก็บ่ฮู้สิเฮาก็ต้องได้หนีเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้อยู่ดินเพิ่นดนแบบถ้าเฮาจะอยู่ดินเพิ่นดนก็บ่ได้เนาะเจ้าเนาะแต่ข้อยก็พออั่นแม่ข้อยว่าว่าอั่นแม่ข้อยก็ไปหาหน่อบุญสารขึ้นไปปีนภูปีนผาข้อยก็ไปนำแม่ข้อยเอื้อยข้อยก็ไปว่าซี้เนาะไปไปหาบุญสารบางทีนอนค้างคืนนะเจ้าพอได้มาแล้วนอนค้างคืนเนาะอยู่พงภูนะมีแต่บุญมีสารเนาะอยู่ตรงภูนะพอหามาได้แล้วแม่ข้อยก็สิไปหาข้าวเนาะไปหาข้าวอยู่อั่นประเทศไทยบ้างเนาะสมัยก่อนนะน้ำโขงนะจะเป็นหาดเนาะสมัยก่อนจะมีหาดหลายเนาะจะจะอันหาบบุญหาบสารตั้งแต่เรือนไปฮอดหาดไกลแคมของฝั่งไทยพู้นเนาะแล้วแม่ข้อยก็ข้ามเรือทั้งเพราะว่าบ้านข้อยจะมีหาดสมัยก่อนแต่ทุกมื้อนี้บ่มีแล้วเนาะย่างหาบตากแดดไปหาข้าวอยู่ประเทศไทยพู้นแหละแล้วจุกเจ้าบางไปโคไปหาข้าวเรือนนั้นบางทีจุกเจ้าก็ให้จุกเจ้าอีตนบางเรือนก็บ่ให้แต่บางเรือนก็เว้าให้แบบซี้นะแบบซี้นะบางเรือนเขาอีดูสงสารหลายพวกแม่ข้อยกับถ้าข้อยไปเอื้อยข้อยไปสิไปเขาเห็นถ้าข้อยเป็นเด็กน้อยซี้จุเจ้าก็อีตนจุเจ้าก็เอา